นี้น้าเล็กจัดเป็ดย่างฮะมีทั้งปีกมีทั้งตูดนะ น่ากินเลย นะอันนี้50 บาทเหลือกล่องสุดท้ายละนะเดี๋ยวจัดสักหน่อย เนี่ยฮะหมูแดงก็มีนะแต่ว่าน้าเล็กไม่กินฮะวันนี้กิน ปีกเป็ดกับตูดเป็ดดีกว่า ป่ะ จัดเลยฮะนี่ฮะเอามากินกับข้าวของน้าเล็กแบบนี้แหละ ดูฮะ ดูตูดดูปีกนะเนื้อมีนะ แล้วมาแทะกันหน่อยนะมีน้ำจิ้มด้วย เขาขายกล่องละ50 บาทนะแต่น้าเล็กเป็น ยูทูบเบอร์ <laughs> พิเศษ40 บาท แล้วก็ฟูนๆแบบนี้ด้วย โอ้โห มา กินด้วยกันนะพี่น้องกินข้าวกับน้าเล็ก ปีกเป็ดตูดเป็ด น่าจะอร่อยลองชิมดู เอามาชิ้นแรกโอ้โห แข็งน่าดู ต้องฟันดีมั้งเนี่ย เป็นเป็ดอบเขาบอกว่าเป็นเป็ดอบ ก็เหนียวอยู่นะแต่ว่าอร่อย
ก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจความหมายว่าให้อีส่งไปใหม่ยาอะไร
ตูดเป็ด
อ่า อ่าเม็ดเหลืองๆอันแรกเลยนะที่เป็นแคปซูล
จิ้มน้ำจิ้มนะ กัดด้วยขาดป่ะ
ไหมมีเยอะๆเลยอะประมาณ100 กว่าแผงนะอันนั้นกาบ้าเพนจริงเขียนตัวใหญ่ๆเลยนะ
อร่อยอ่ะ
แล้วต้องกินอันนั้นวันละ1 เม็ดก่อน
แบบนี้ต้องกินมือฮะกินมือ
อ่ะอีแล้วว่าวิตามิน B12
ขออนุญาตกินมือนะล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
1 เม็ดเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นได้เลยไม่มีลืมกินไปเยอะได้เลย
ใช้ช้อนไม่ถนัด เนี่ย
ซิงค์1 เม็ดหลังอาหารเช้าวันละเม็ดเดียวพอ จ้าแล้วก็ไอ้พวกยาลดปวดยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยไว้กินถ้าปวดปวดขัดขัดหัวไหล่
ฟินนะพี่น้อง
ใช่ใช่ ที่ยังชาเยอะ แต่ว่าชายังชาอยู่
แซ่บอีหลีอ่ะ มาปลาหนาเนี่ย
รู้ทั้ง
มีฟันป่ะ
มีทั้งดาบมีทั้งปีก
ความสำคัญกับตอนนั้นมัน
มีทั้งดาบมีทั้งปีก
ว่านั่งทำคอมนานๆมากเกินแบบ นั่งนานๆแบบไม่ดีเพราะว่ามันก็ทำให้การ flow ของเลือดไม่ดีไงที่เราต้องลุกเดินบ้างใช่จ้ะ
ตูดเป็ดมันไม่ได้มีกลิ่นนะ
ค่ะกระตุกข้อเท้าพี่ลงทำแองโกกวางตุ้ง
มันไม่ได้มีกลิ่นสาบ
จ้า
นะ
ไขมันเยอะ220แน่ ว้าไม่เลย แอบกินหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นมานานแล้วมันก็ไม่ออก
อร่อยอร่อย นะ ร้านเป็ด ลุงตู่นะ ลุงตู่เป็ดย่าง ถือว่าสุดยอดเลย
วันที่ผลไม้โอเคนะ ใช่วันนั้นอาจารย์ธีรศักดิ์ไม่ค่ะไม่เป็น ผลไม้ที่อาจารย์ธีรศักดิ์ ว่าบางคน
50 บาทเองนะ
มื้อเย็นกินข้าวกินผลไม้พอ
แต่น้าเล็กพิเศษ
มื้อเย็นอ่ะ
ก็ให้40 บาทนะ
เพราะว่ามันเป็น น้ำตาล พอน้ำตาล
เพราะว่าน้าเล็กไปทำคลิปให้เขาไปโปรโมทร้านให้เขา
อาจารย์ธีรศักดิ์ แกก็เลยบอกว่าผมมาจะบอกคนไข้ว่ากินผลไม้ได้แต่ว่าห้ามกินมื้อเย็นมื้อเย็นให้กินเป็นข้าวกินเนื้อสัตว์ แล้วพอคนไข้บอกว่าที่เขาพูดตอนนี้พ่อพูดไปว่าทำไมถึงน้ำตาล ที่เขาบอกเมื่อกี้นะที่นั่งแอบฟัง
อร่อยนะอร่อยฟินๆเลยสุดยอด สำหรับคลิปนี้ ก็พามากินข้าวกับ ปีกเป็ดกับตูดเป็ด แต่ปีกมัน ค่อนข้างแข็งนะกินยากพอสมควร แต่ตูดเป็ดเนี่ย สุดยอดอร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ